สวัสดีค่ะ dks update ค่ะ วันนี้ก็มาพบกับมินาเช่นเคย วันนี้มินาก็มีข่าวสารและสินค้ามา update ฝากเพื่อนๆค่ะ มีอะไรกันบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ หนึ่งในที่สุดจากเมาส์ SteelSeries SteelSeries Sensei Wireless เมาส์ไร้สายตัวใหม่ล่าสุด ที่เลือกใช้วัสดุที่ดีที่สุดในตลาด ประกอบด้วยสวิตช์คลิกระดับพรีเมียมจาก SteelSeries สามารถใช้งานในการเล่นเกมได้ยาวนานถึง 16 ชั่วโมง สัญญาณทรงประสิทธิภาพสูงผ่านบลูทูธไม่มีอาการกระตุกของสัญญาณรับส่ง เพื่อประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมที่สุด DKS มีจัดจำหน่ายแล้วนะคะ ดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะ CM Storm Ceres 300 หูฟังที่ออกแบบมาเพื่อรองรับการเล่นเกมอย่างแท้จริง ตัวเชื่อมเป็นตัวหัวต่อแบบ 3.5 มม ดีไซน์หรูหราด้วยวัสดุมันวาว มีฟองน้ำที่หนานุ่มสวมใส่สบายทำให้ไม่รู้สึกรำคาญปวดเมื่อย เมื่อสวมใส่เป็นระยะเวลานาน ไม่สามารถปรับโค้งงอได้ ซึ่งทำให้ความคมชัดในขณะพูดคุยสื่อสารให้กับเพื่อนร่วมทีมได้เป็นอย่างดี DKS มีวางจำหน่ายแล้วนะคะ ดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะ เป็นเจ้าของ Titanfall Season Pass แล้วขยายการต่อสู้ของคุณบน Frontier โดยชุดคอนเทนต์เสริมใหม่ 3 ชุด ไม่ว่าคุณจะเล่นคนเดียวหรือกับเพื่อน เป็นหนึ่งในกลุ่มผู้เล่นแรกที่จะได้ฝึกทักษะ Pilot และไททันของคุณบนแผนที่ชุดใหม่ ที่ท้าทายต่างๆ Season Pass จะขยายการเล่นของ Titanfall ด้วยเนื้อหาเสริมทั้งหมด 3 ชุด ซึ่งคุณจะสามารถใช้ได้ทันทีเมื่อพวกมันออกมา รวมทุกอย่างในราคาลดพิเศษ DKS มีจัดจำหน่ายให้คุณเป็นเจ้าของแล้วนะคะ ดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะ มาดูความเคลื่อนไหวในวงการเกมกันมั่งค่ะ Sledgehammer ทีมพัฒนารับผิดชอบการสร้าง Call of Duty ภาคใหม่ได้ออกมาเปิดเผยภาพแรกจากตัวเกมให้ชมกันแล้วนะคะ Sledgehammer เปิดเผยผ่านเว็บไซต์ IGN แสดงรายละเอียดโมเดลตัวละครจากเกม Call of Duty ภาคใหม่สำหรับตัวเกมภาคนี้นั้นเตรียมออกวางจำหน่ายในช่วงปลายปีนี้เช่นเดียวกันกับทุกปี โดยล่าสุดทาง Activision ได้ออกมาเปิดเผยตัวเกม COD ในภาคนี้ ถูกพัฒนาขึ้นมาสำหรับ Next Gen อย่างเต็มตัว ส่วนรายละเอียดอื่นๆ ก็คงต้องรอชมกันต่อไปค่ะ GRID สุดยอดเกมรถแข่งได้กลับมาอีกครั้งในภาคนี้ทาง Codemasters ตั้งใจไว้ว่าจะเพิ่มความสมจริงให้มากกว่าครั้งก่อนใน GRID ภาคแรกและในสนามรถแข่งมากกว่า 100 สนามจาก 22 ประเทศทั่วโลก โดยได้นำความคิดเห็นของเหล่าผู้เล่นไปปรับเปลี่ยนให้ตัวเกมถูกอกถูกใจกันมากยิ่งขึ้น เดือนมิถุนายนนี้ได้เล่นกันแน่นอนค่ะ กับ GRID Autosport อีกหนึ่งเกมที่จะมาอีกไม่นานนี้ค่ะ Dragon Age Inquisition ได้ออก trailer ตัวใหม่มาให้ชมกันแล้ว พร้อมกับวันวางจำหน่ายวันที่ 7 ตุลาคมปีนี้ค่ะ โชว์เหล่านักรบ Inquisitor ทั้งหลายที่จะได้เจอกันในเกมภาคใหม่นี้ พร้อมกับ Engine ตัวใหม่ Frostbite 3 ที่ช่วยเสริมอรรถรสในการเล่นเกมให้สนุกยิ่งขึ้น ลองไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ
We call it the breach. It grows larger with each passing hour.
Unless we act, it will swallow the world.
Raining demons out here.
We will close the breach. We will find those responsible and we will restore order.
กลับมาอีกครั้งนะคะกับเซิร์ฟเวอร์ ARMA 3 DKS เปิดเซิร์ฟเวอร์ให้เพื่อนๆได้เข้าร่วมเล่นกันแล้วนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดได้ที่แฟนเพจ digitalkeystore.com หากมีปัญหาหรือติดขัดใดๆ สามารถติดต่อแจ้งเข้ามาได้เลยค่ะ และก็หมดแล้วนะคะสำหรับข้อมูลที่นำมา update กันในวันนี้ทิ้งท้ายกับกิจกรรมแจกรางวัลสำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อสินค้าภายในวันที่ 16 เมษายนถึง 30 เมษายนลุ้นรับฟรี Tt eSPORTS Shock Blasting Gaming Headset ประกาศผลวันที่ 2 พฤษภาคมนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจรายละเอียดสินค้าอื่นๆ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ dks.in.th และแฟนเพจ digitalkeystore.com วันนี้มินาก็ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย